สวัสดีครับ The White Tarot ครับ สำหรับคลิปนี้มีชื่อว่า Tarot Connect นะครับ และคลิปนี้จะเป็นการพูดคุยกับไพ่ทาโร่สื่อสารกับไพ่ทาโร่ว่าดูว่าไพ่ทาโร่นั้นจะมีคำแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรกับเรา ถ้าพร้อมแล้วขอให้คุณผู้ชมเลือกไพ่กองที่คุณชอบได้เลย โดยไพ่ถูกเตรียมไว้ทั้งหมด สาม กองนะครับ มีกองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม โอเค ถ้าเลือกได้แล้วก็ไปชมกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งไว้มาดูกันเลยว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารและต้องการจะบอกอะไรกับคุณบ้าง โดยไพ่ใบที่หนึ่ง ราชินีพระจันทร์หรือ High Priestess ใบที่สอง ไพ่สองเหรียญ Two of Pentacles ใบที่สาม Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ ใบที่สี่ Eight of Swords ไพ่หนึ่งดาบ ใบที่ห้า Queen of Cups และใบสุดท้าย Page of Wands หรือไพ่มหาดเล็กนั่นเอง โดยภาพรวมแล้วดูค่อนข้างดูดีนะครับ และสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะครับ ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ ค่อนข้างมีความรู้มีภูมิพื้นฐานทางด้านความรู้ดี แต่บางคนค่อนข้างเก็บตัว เป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครหรือไม่ค่อยเปิดเผย หรือเรียกได้ว่าเป็นคนที่ มีลักษณะเป็นคมในฝัก ราชินีพระจันทร์ยังหมายถึงว่าคนที่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต คนที่สามารถให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตหรือให้คำปรึกษาต่อผู้อื่นได้ ยินดีและชอบที่จะให้คำปรึกษาต่อผู้อื่น หรือให้ความช่วยเหลือ ชี้แนะในการแก้ไขปัญหาต่อผู้อื่นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งยังหมายถึงเป็นคนที่ มีเสน่ห์ มีพลังดึงดูดต่อเพศตรงข้าม โดยเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย จะค่อนข้างเป็นคนที่ดูลึกลับ ดูน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ ต่อผู้ที่พบเห็น แต่ว่าข้อเสียก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดตัว และไม่ค่อย เปิดโอกาสให้ใครเข้าหาจริงๆจังๆนัก หมายถึงว่าไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นได้เข้ามาทำความรู้จักง่ายๆ ต่อไปนะครับ จะเป็นไพ่ Two of Pentacles หรือไพ่สองเหรียญ จะหมายถึงการบริหาร หมายถึงการจัดการทรัพย์สินของคุณ ในแง่ของหน้าที่การงานเนี่ย ไพ่ต้องการจะบอกว่าคุณที่เลือกไพ่กองนี้ คุณสามารถบริหารจัดการงานได้ดี อาจจะมีงานเข้ามามากมายในช่วงนี้หรือในช่วงที่ผ่านมา คุณก็สามารถบริหารจัดการงานได้เป็นอย่างดี โดยไม่มีปัญหาใดๆ สามารถบริหารเวลา สามารถจัดการทรัพยากรต่างๆ ในที่ทำงานได้ดี ถัดไปไพ่ใบที่สาม Ace of Pentacles เป็นไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้จะบอกว่าคุณที่เลือก ไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยคุณมีโชคทางด้านการเงินนะครับในช่วงนี้ไพ่ต้องการจะบอกว่าคุณมีโชคทางด้านการเงินอาจจะเป็นโชคที่เกิดจากการเสี่ยงดวงและรวมถึงโชคที่เกิดจากการทำงาน ของคุณด้วยอืมไม่ว่ายังไงคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนในเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เงินก้อนที่เป็นเงินก้อนก้อนใหญ่มากนักหรือเป็นโชคที่ก้อนใหญ่มากนักแต่คนที่กำลังรอเงินก้อนนี้อยู่ ไพ่ต้องการจะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนี้หรือรางวัล จากการทำงานในครั้งนี้หรือการเสี่ยงดวงในครั้งนี้ด้วย มาดูกันต่อที่ไพ่ใบที่สี่ในเรื่องของความรักในด้านของความรักสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามในการจีบในการตื้อฝ่ายตรงข้ามหากคุณกำลังโสดอยู่และคุณกำลังคุยหรือจีบใครอยู่คุณจะต้องใช้ ความมีเสน่ห์ของคุณเองอะจากไพ่ใบแรกที่บอกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ว่าคุณค่อนข้างเก็บตัวไม่ค่อยเปิดใจหรือเปิดโอกาสให้กับใครคุณจะต้องใช้ความกล้าที่จะเข้าหาและเข้าไปจีบเขา ให้มากขึ้นความรักของคุณถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วไพ่ใบนี้ยังบอกว่าคุณยังมีลักษณะเป็นคนที่พูดตรงพูดจาขวานผ่าซากหรือทำอะไรตรงๆบางทีมันดูโผงผางเกินไปอะคนเขาอาจจะไม่ค่อยชอบสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่ามะนาวไม่มีน้ำหรืออาจจะไม่ค่อยหวานคำพูดคำจาหรือการปฏิบัติต่อคนรักของคุณอาจจะดูแห้งเกินไปคือเข้าใจแหละคุณยังรักและยัง ยังยังเป็นห่วงและยังแคร์กันอยู่แต่การปฏิบัติของคุณต่อคนรักเนี่ยอาจจะให้มันดูซอฟต์ให้มันดูนุ่มนวลขึ้น ความรักของคุณก็จะโอเคขึ้น ไพ่ Queen of Cups หรือราชินีถ้วยไพ่ในตำแหน่งนี้บอกว่าสิ่งที่ควรไม่ทำไม่ควรทำหรือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงไพ่ใบนี้ราชินีถ้วยปกติจะหมายถึงคนที่มีจิตใจดีมีความเมตตากรุณามีความเห็นอกเห็นใจเป็นคนขี้ใจอ่อนขี้สงสารคนอื่นอาจจะบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณเป็นคนขี้สงสารใจอ่อนง่ายจริงๆภายนอกคุณอาจจะดูเข้าถึงยากหรืออาจจะดูใจแข็งแต่แต่จริงๆแล้วนะคุณเป็นคนขี้สงสารหากใครเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาหากคนคนนั้นเขาเข้ามาตื้อคุณและรู้จุดอ่อนคุณในข้อนี้ เอ่อต้องระวังเพราะว่ามันจะนำความลำบากและความเดือดร้อนมาให้คุณได้ในอนาคตนะครับต้องต้องฝึกเป็นคนที่ใจแข็งขึ้นแล้วก็ต้องฝึกเป็นคนที่นึกถึงตัวเองบ้างอย่านึกถึงคนอื่น เป็นหลักเป็นที่สำคัญหมายถึงแต่แต่ก็ไม่ได้หมาย แต่แต่ขออภัยครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเป็นคนใจแคบนะเพียงแต่ว่าต้องนึกถึงตัวเองด้วยอะไรที่มันทำให้คุณลำบากอะไรที่มันทำให้คุณทำแล้วไม่ไม่สะดวกใจไม่สบายใจคุณก็ไม่ต้องทำก็ได้ สำหรับไพ่ใบสุดท้าย Page of Wands หรือไพ่มหาดเล็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเป็นคนที่มี จินตนาการ มีแผนที่จะทำอะไรก็ขอให้คุณตั้งใจแล้วก็ลงมือทำขอให้คุณใช้ความกระตือรือร้นใช้ความ มุมานะในการพยายามทำสิ่งนั้นให้สำเร็จแล้วคุณจะประสบความสำเร็จไพ่ใบนี้ปกติจะหมายถึง ข่าวสารครับจะหมายถึงข่าวสารการได้รับข่าวสารจากทางไกลหรือเรื่องเรื่องที่คุณรอการติดต่ออยู่หรือคุณทำสัญญาหรือ รออีกฝ่ายหนึ่งตกลงอยู่คุณจะได้รับข่าว มาอาจจะเป็นข่าวดีหรือข่าวไม่ดีนะแต่มองว่าน่าจะเป็นข่าวดีแล้วก็คุณต้องใช้ ความพยายามความกระตือรือร้นในการกระตุ้นตัวเองให้เดินไปข้างหน้าด้วยเพราะว่าบางทีข่าวอ่ะมันมาแล้วครึ่งทางแต่ว่ามันอาจจะติดอะไรอยู่แล้วอาจจะมาไม่ถึงคุณดังนั้นคุณต้องพยายามถีบตัวเองเพื่อไปหามันด้วย เอาละครับเอ่อมาสรุปกันโดยรวมแล้วคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี้ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ดีมีประสบการณ์สามารถเป็นที่พึ่งเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้สามารถให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ ครับและไพ่ยังบอกว่าคุณเป็นนักบริหารนักจัดการที่ดีคุณสามารถจัดการบริหารเวลาจัดการบริหารเงินทองทรัพย์สินจัดการงานจัดการเรื่องราวต่างๆได้ด้วยตัวเองได้อย่างดีเป็นคนมีความละเอียดรอบคอบสามารถบริหารได้ว่ามันจะยุ่งและวุ่นวายหรือว่าลำบากแค่ไหนคุณก็สามารถบริหารได้และยังบอกว่าคุณนั้นยังมีโชคทางด้านการเงินด้วยนะ สำหรับคนที่ได้รับโชคจากการเสี่ยงดวงหรือว่าคุณได้รับเงินก้อนเงินตกเบิก ก็อย่าลืมบริหารจัดการให้ดีด้วยใช้จ่ายอย่างมีสติใช้จ่ายอย่างระมัดระวังแล้วคุณจะมีความสุขในการใช้จ่ายครับ และไพ่ยังบอกอีกว่าคุณเป็นคนตรงคุณเป็นคนจริงใจเป็นคนซื่อสัตย์แต่บางทีความตรงความจริงใจความซื่อสัตย์ของคุณมันก็มาแสดงใน ลักษณะที่มันแข็งกร้าวเกินไปขอให้มีความสุขุมความอ่อนนุ่มความอ่อนโยนกว่านี้สักนิดนึงคนที่เข้ามาหาคุณคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้คุณเนี่ยจะได้มีความรู้สึก สบายใจแล้วก็ไม่กลัวแล้วหนีไปก่อน ก็ไพ่ยังบอกว่าคุณเป็นคนขี้ใจอ่อนเป็นคนขี้สงสารคนอื่นชอบช่วยเหลือคนอื่นอันนี้คุณต้อง ดูด้วยต้องพิจารณาด้วยพิจารณาให้ให้รอบคอบด้วยว่าการช่วยเหลือคนอื่นมันทำให้เราลำบากไหมถ้ามันทำให้เราลำบากหรือทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีอันนี้คุณก็ไม่ควรช่วยคุณต้องนึกถึงตัวเองด้วย แล้วก็ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนกระตือรือร้นเป็นคนมี passion เป็นคน ที่วางแผนในอนาคตที่ดีเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จคุณสามารถยังโตและสามารถประสบความสำเร็จได้อีก เอาละครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้โชคดีและสามารถแก้ไขปัญหาหรือจัดการกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีได้และผ่านพ้นช่วงที่ไม่ดีช่วงที่เป็นวิกฤตไปได้ด้วยดีขอให้คุณโชคดีครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ The White Tarot ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด สำหรับคำทำนายในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับ สำหรับไพ่กองที่สองนะครับ หรือใครที่เลือกไพ่กองที่สองไว้มาดูไปพร้อมกันเลยว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารและต้องการจะบอกอะไรกับคุณบ้าง King of Cups หรือราชาถือถ้วย King of Coins ราชาเหรียญ King of Swords ราชาดาบ สามราชาเลยนะครับเนี่ยมีสามกษัตริย์ แล้วก็มี Page of Coins หรือ Page of Pentacle หรือมหาดเล็กถือเหรียญนั่นเอง ไปต่อไป King of Wands มีสี่พระราชาละ แล้วใบต่อไป คือไพ่ Wheel of Fortune โดยรวมแล้วเนี่ย มองว่าไพ่ต้องการจะสื่อว่าคุณคนทุกคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยคุณจะมีปฏิสัมพันธ์กับ คนมากมายในช่วงนี้ไพ่ต้องการบอกว่าคุณจะมีโอกาสได้พบและได้คุยได้ทำอะไรต่างๆมีปฏิสัมพันธ์มีการติดต่อสื่อสารกันระหว่างกับระหว่างคนมากมายกลุ่มหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยว่าไพ่ต้องการจะบอกสื่อและสื่อสารอะไรกับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนี้บ้างโดยไพ่ใบแรกเนี่ยในตำแหน่งของคุณเองเป็นไพ่ King of Cups มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านการต่างประเทศเลยหรือว่าเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการภาษาและการสื่อสารเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนขี้สงสารคนอื่น สำหรับใบที่สองในเรื่องการงานของคุณเนี่ยเป็นไพ่ King of Coin นะครับหรือ King of Pentacle พระราชาถือเหรียญนั่นเองมองว่าคนที่ทำงานในสายด้านการเงินหรือที่เกี่ยวกับเงินการธนาคารก็ดีหรือจะเป็นธุรการทางด้านการเงินก็ดี เอ่อมองว่าในเดือนนี้ ในช่วงนี้มากกว่าในช่วงนี้ไพ่ต้องการบอกว่าคุณค่อนข้างไปได้ดีค่อนข้างไปได้สวยกับเรื่องการงานของคุณและยังหมายถึงคนที่ทำงานทั่วไปไม่ว่าจะการค้าขายหรือทำงานออฟฟิศทั่วไปคุณยังมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากเจ้านายได้รับการประเมินที่ดีจากเจ้านายของคุณด้วย แล้วก็หรือ หมายถึงว่าคุณยังจะมีคู่ค้าที่เป็นคนที่มีทุนหนาเข้ามาร่วมลงทุนกับคุณด้วย ต่อไปนะครับในเรื่องของการเงินเป็นไพ่พระราชาถือดาบ King of Swords บอกว่าคุณเป็นคนที่ เออคุณเป็นคนที่วางแผนในการใช้จ่ายได้ดีนั่นแหละแต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่ใช้จ่าย ใช้เงินหนักใช้เงินมือเติบ แต่ว่าคุณคุณคุณเข้าใจดีสามารถบริหารและจัดการเงินและทรัพยากรของคุณได้ คุณรู้ดีว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้เงิน เมื่อไหร่ควรจะไม่ใช้เงิน แต่ว่าบางทีนะเวลาที่คุณเกิดอยากได้อะไรขึ้นมามากๆอ่ะคุณก็มักจะไม่ค่อยยับยั้งชั่งใจ คุณจะคิดว่าเออเดี๋ยวเอาซื้อไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง หรือค่อยเอามาคืนทีหลัง จะมีลักษณะแบบนี้ รวมถึงยังมีนิสัยชอบใช้จ่ายทุ่มเทในเรื่องต่างๆ เพื่อเอาชนะด้วยนะ อาจจะหมายถึงเรื่องการเปย์คนอื่นอะไรเงี้ย เพื่อทำให้คนอื่นสนใจหรือว่าทำให้คุณดูเหนือกว่าด้วยอะไรเงี้ย มันก็ต้องคอยระวังและคอย balance ตัวเองให้ดี เพราะว่าเดี๋ยวบางทีมันจะทำให้เรามีภาระค่าใช้จ่ายมากมายในอนาคตได้ ต่อไปเป็นไพ่ Page of Coin หรือ Page of Pentacle ไพ่มหาดเล็กถือเหรียญในแง่ของความรักเนี่ยหมายถึงว่าคนโสดนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า เอ่อก็จะเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านการเงินที่ดี เป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ดีไม่ได้ไม่ได้ลำบาก หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะได้รับการดูแลจากคนรักของคุณอย่างดี คุณจะไม่ลำบากจะไม่ขัดสนในเรื่องการเงินและชีวิตของคุณชีวิตครอบครัวของคุณจะจะค่อนข้างมีความสุข โดยหัวหน้าดูโดยคู่รักของคุณเนี่ยเขาจะเปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือไม่เชิงว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่ในความ สารทุกข์สุขดิบ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นและเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวแทนคุณจะเป็นคนคอยจัดการแล้วคอยดูแลให้คุณหมดทุกอย่าง ไปไพ่ King of Wands หรือไพ่ราชาถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่งนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและอยากจะเตือน ทุกคนที่เลือกไพ่กองที่สองไพ่ชุดนี้บอกว่า คุณเป็นคนที่ ฉลาดหลักแหลม คุณสามารถบริหารจัดการทรัพยากร สามารถจัดการกับปัญหาและทำงานได้ดี รวมถึงสามารถจัดการเรื่องต่างๆในชีวิตของคุณได้ดี รวมถึงการบริหารเสน่ห์ด้วย ดังนั้นเนี่ยไพ่ต้องการจะบอกว่า คนสำหรับคนโสดนะ คนที่ชอบบริหารเสน่ห์หรือชอบให้ความหวังคนอื่นเนี่ย คุณต้อง หยุดซะและเลิกซะคือคุณอย่าทำอย่างนั้น เนี่ยในในไพ่ในชุดนี้ที่เปิดได้จะมีพระราชาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ใบ สี่ใบเลย มี Four King เนี่ย มีการการมีพระราชาขึ้นมาในสเปซด้วยกันหลายๆใบที่มันหมายถึงว่าการการประชุมการได้พบปะผู้คนที่สำคัญมากๆในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ คือในช่วงนี้คุณจะได้พบกับคนที่มีอิทธิพลมากๆ ถ้าเป็นในแง่ของความรักเองนั้นหมายถึงว่าคนโสดนะอาจจะมีโอกาสที่ได้พบรัก กับ ใครก็ตามหรือมีคนเข้ามาจีบคุณพร้อมๆกัน หรือคุณไปหว่านเสน่ห์กับใครหรือคุยกับใครหลายๆคนพร้อมๆกันเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องระวังเรื่องการสับรางและเรื่องการให้ความหวังคนอื่นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาแล้วก็มันจะเกิดผลเสียต่อคุณได้ และไพ่ใบนี้ยังบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีอีโก้สูง ก็ควรจะเปิดใจรับฟังความรู้สึกรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นคนรอบข้างคุณด้วยเช่นกัน นี่จะเป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าจะเป็นยังไงบ้างไพ่ต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนที่เลือกไพ่กองนี้ไพ่ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune คือไพ่แห่งโชคชะตา ถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาในสเปซนี่หมายถึงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ไม่ด้านร้ายก็ด้านดี หากที่ผ่านมาคุณประสบกับเคราะห์กรรม คราวนี้ก็จะเป็นโอกาสที่คุณจะได้พบกับโชคดี หรือถ้าหากคุณเคยโชคดี คราวนี้ก็อาจจะมาถึงคราวที่คุณอาจจะได้เผชิญเคราะห์หรือกรรมเก่าของคุณด้วย มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของคุณด้วย โชคชะตาด้วยส่วนหนึ่งและการปฏิบัติตัวของคุณด้วยส่วนหนึ่ง หากคุณที่ผ่านมาเป็นคนที่ทำความดีอยู่แล้วทำสิ่งดีๆตั้งใจทำงานอยู่แล้ว และในเรื่องของครอบครัวคุณอยู่ในศีลธรรม อยู่ใน เอ่อ คันรองคองธรรมอยู่แล้ว ก็จะไม่มีปัญหาอะไร มองว่าในอนาคตอันใกล้นี้อยากจะบอกว่าคุณจะมีโชค ค่อนข้างมีโชคที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเรื่องการเงิน เอ่อ ความรักหรือการงาน ถ้าคุณที่ทุ่มเทและและอย่างที่บอกว่าคุณที่เคยทุ่มเทกับเรื่องการงานหรือคนที่ อดออมหรือ กำลังรอข่าวดีอยู่นะ คุณก็จะมีข่าวดีด้วยเช่นกัน เอมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาสรุปกัน จากทั้งหมดที่เปิดได้มาเนี่ยจะมีพระราชาทั้งหมดสี่พระราชาเลยนะ มีมาครบเลย พระราชาถือถ้วย พระราชาถือดาบ พระราชาถือเหรียญ และพระราชาถือไม้เท้า ถ้าดูแล้วจะหมายถึงคนที่มีลักษณะแตกต่างกันไป พระราชาถือถ้วยนี่จะหมายถึงคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีและค่อนข้างใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่เห็นใจคนอื่น และยังหมายถึงคนที่มาจากต่างชาติต่างแดนต่างภาษาด้วย พระราชาถือเหรียญเนี่ยหมายถึงคนที่มีสถานะการเงินที่ดี เป็นคนที่มีความมั่นคงทางทางด้านการเงิน เป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่ง คือเป็นคนและและยังเป็นคนที่ทุ่มด้วยนะ เป็นพวกสายเปย์ว่าอย่างนั้น และพระราชาถือดาบเนี่ยยังหมายถึงคนที่ เป็นคนตรงอ่ะ หมายถึงว่าเป็นคนตรง เป็นคนตรง เป็นคนยังไงก็คือพูดตรง รู้สึกยังไงก็จะแสดงออกไปอย่างนั้น ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ ชอบก็บอกว่าชอบ แต่ถ้าคุณทำสิ่งใดให้กับคนประเภทนี้ไม่ถูกใจแล้วก็เขาก็จะรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าคุณขึ้นมาเลยทันทีก็ว่าได้ และประเภทที่สามคือพระราชาถือไม้เท้า ประเภทนี้ก็จะเป็นคนที่ เอ่อ คล้ายๆพวกคาสโนวาอย่างนั้นก็ว่าได้ เพราะว่าพระราชาถือไม้เท้าเนี่ยจะเป็นคนที่ บางบางทีปุบปับเปลี่ยน เปลี่ยนใจง่าย เปลี่ยนใจไว ตอนนี้เรากำลังรู้สึกว่าอยากทำอะไรอย่าง อย่างหนึ่งอยู่ แล้วผ่านไปไม่ถึงห้านาทีคุณเปลี่ยนอีกแล้ว ว่าอยากไปทำอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ประมาณนี้ แต่ว่าเป็นคนที่มีแรง มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดค่อนข้างสูง พระราชา ไพ่พระราชาเปิดขึ้นมาพร้อมกันได้สี่ใบในสเปซเดียวกันใน ใน <coughs> ในการทำนายครั้งเดียวกันต้องขอ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย มีไพ่พระราชาสี่ใบขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยมันจะหมายถึงการติดต่อสื่อสารหมายถึงการประชุมนะหมายถึงว่าการจะได้พบปะผู้คนที่สำคัญมาก ไพ่ในชุดที่สองกำลังจะบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้มีโอกาสที่จะได้พบกับใครสักคนหรือใครหลายคนจึงจะเข้ามามีบทบาทกับคุณในชีวิตนี้ทั้งในเรื่องการงานการเงินและความรักด้วยสำหรับคนโสด เพราะฉะนั้นคุณต้องเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีคุณต้อง ต้องมีสติเราต้องเตือนตัวเองไว้ให้ดีจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องให้ให้มันอยู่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 ในความถูกต้องอยู่ในครรลองคองธรรม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราทำอะไรผิดไปเนี่ยมันจะเกิดผลเสียขึ้นกับตัวเราได้ และไพ่ใบสุดท้ายที่เปิดได้มานี้ยังเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยการที่มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณหรือการที่คุณจะได้พบกับใครในครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณเลย นะครับจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณเลยเพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใจทำความดีมาตลอดหรือทำหรือดำเนินชีวิตมาด้วยดีตลอดนี่ก็ขอให้โชคดีในช่วงนี้ ครับผม ถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วมีคอมเมนต์ใดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับและถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ The White Tarot ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในการรับคำทำนายในคลิปถัดๆไปนะครับขอบคุณครับ The White Tarot สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการทำนายสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเอาไว้ มาดูกันว่าไพ่กองที่สามนั้นต้องการจะบอกอะไรกับคุณบ้าง พร้อมแล้วรับชมกันเลยครับ สำหรับไพ่กองที่สามนี้จะประกอบไปด้วยไพ่ Five of Swords นะครับ ไพ่ห้าดาบ และไพ่ Knight of Chalice หรือไพ่ อ๋อขอโทษครับ King of Chalice หรือไพ่ King of Cups นั่นเอง พระราชาถ้วย ต่อไปจะเป็นไพ่ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ และต่อไปจะเป็นไพ่ Eight of Swords ไพ่แปดดาบ และต่อไปเป็นไพ่ Four Chalice หรือว่าไพ่ Four of Cups นั่นเอง สี่ถ้วย ใบสุดท้ายไพ่ Two of Chalice หรือไพ่ Two of Cups โอเค พอมาดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ย จะมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ย อืม ไพ่ต้องการจะบอกว่าคุณนั้นมีโอกาส หรือว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังใช้ความคิดหรือใช้ ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจหรือในการเลือกอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะฮะ โดยไพ่ใบแรกที่เปิดได้ในตำแหน่งตัวตนของคุณเนี่ยในคุณตอนนี้คือเป็นไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบเนี่ยจะหมายถึงการเอาชนะ หมายถึงคุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะ และยังหมายถึงคุณเป็นคนที่นึกถึง ตัวเองนึกถึงผลประโยชน์ตัวเองเป็นอันดับแรก และยังหมายถึงคุณเป็นคนที่จะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นอันดับแรกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับคนอื่น หรือพูดคุยหรือการพบปะการทำกิจกรรมร่วมกันกับคนอื่น เนี่ย หากมีคนเสนอความคิดเห็นอะไรขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจและไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าท่าเนี่ยคุณจะปัดตกไปทันที โดยคุณจะเอาความคิดของคุณอะขึ้นมาเป็นหลัก เออแล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะเถียงคนชนะด้วยนะ เป็นคนเถียงคนเก่ง เถียงคนอื่นชนะ แต่ว่า ในส่วนเนี้ยมันมองว่ามันจะทำให้คุณเสียเพื่อน แล้วก็มีเพื่อนถ้าถ้าถ้ามีเพื่อนเข้ามาคบเนี่ยเพื่อนจะไม่ค่อยจริงใจจะอาจอาจจะไม่ค่อยชอบคุณ แต่ว่าข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คือบอกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีไหวพริบดี คุณสามารถเอาชนะคนอื่นได้ สามารถ เป็นคนมีปฏิภาณอะเป็นคนคิดไว ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนคุณก็สามารถหาช่องทางที่คุณจะเอาชนะและฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ และไพ่ใบที่สองที่เปิดขึ้นมาในตำแหน่งของการงาน ของผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนี้นะครับ คือไพ่ King Chalice หรือไพ่ King of Cup มองว่าในช่วงนี้คุณเป็นที่รักของผู้ใหญ่ คือผู้ใหญ่เมตตา เจ้านายเมตตา เจ้านายรัก เจ้านายเอ็นดู นั่นเอง เพราะงั้นในช่วงนี้ถ้าคุณตั้งใจทำงานแล้วก็ทำตัวดีหน่อย คิดว่าคุณน่าจะได้ รางวัลอะไรจากการทำงาน อาจจะเป็นการโปรโมท อาจจะเป็นการขึ้นเงินเดือน หรือโบนัสอะไรก็แล้วแต่ รวมถึงคนที่กำลังวิ่งเต้นอยู่ รอที่จะได้รับการโปรโมทอยู่ในช่วงนี้คุณควรจะเข้าหาผู้ใหญ่นะฮะ เข้าหาเจ้านายของคุณ ขอคุยเรื่องเกี่ยวกับผลงาน นำผลงาน นำข้อดีผลงานของคุณที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาเสนอในช่วงนี้คุณจะได้รับการพิจารณา แล้วคุณจะได้รับการผลักดัน และยังบอกว่าการงานของคุณในช่วงนี้คือค่อนข้างราบรื่นและไปได้สวย สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะไม่มีปัญหาเลย รวมถึงการค้าขายด้วย ธุรกิจยังดำเนินไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไร ไพ่ Queen of Pentacles หรือราชินีเหรียญนั่นเอง โอ้โห ไพ่ใบนี้จะบอกว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้ คนที่เลือกไพ่สำรับนี้นะครับ คุณมีสถานะการเงินที่ดีมาก หรือคุณกำลังจะมีโชคทางด้านการเงิน แต่จริงๆมันบอกว่าคุณค่อนข้างสบายแล้วแหละ ไม่ค่อยมีความลำบากแต่ ไม่ค่อยมีความลำบากเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่อง การเงิน คุณไม่ค่อยมีปัญหา คือค่อนข้างสมบูรณ์ดีทั้งครอบครัวของคุณ แต่ก็โดยส่วนตัวของคุณด้วย ไม่ค่อยมีปัญหามองว่าในเรื่องการเงินไม่ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวล นั่นเอง อ๋อ แล้วไพ่ Queen of Pentacles นี่ยังบอกว่าคุณเป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังด้วยนะ เป็นคนที่มีแผนในการใช้จ่าย เรียกว่าคือเป็นคนมีเยอะแหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้จ่ายแบบไม่คิดนะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบหรือถูกใจอะไรจริงๆ หรืออยากได้อะไรจริงๆ คุณถึงจะยอมใช้จ่าย นั่นเอง ไม่ ไม่ใช่คนที่ว่าใครจะมาขอก็ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยต้องถูกใจด้วยคุณถึงจะให้ ต่อไปในเรื่องของความรัก ของความรักเนี่ยได้ไพ่แปดดาบมองว่าทั้งคนโสดและคนมีคู่มีครอบครัวแล้วบอกว่าความรักไพ่บอกว่าความรักของคุณค่อนข้างอึดอัดเป็นที่น่าอึดอัด เป็นที่น่าอึดอัดเลยทีเดียวคุณอาจจะมีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกับคู่ของคุณหรือคนโสดนะ คุณอาจจะในช่วงเนี้ย ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะในช่วงนี้คุณต้องพักเรื่องรักไปก่อนในช่วงนี้ยังไม่มีคนที่จริงใจหรือคนที่ดีพอจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วในช่วงนี้ถ้าคุณทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรคาราคาซังกันคุณควรจะ เอ่อเปิดอกคุยกันและคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหานั้นๆเพื่อจะหาแนวทางในการแก้ไขดีกว่านะครับมีอะไรอย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวเราเป็นคนรักกันแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วเราสามารถ จะแชร์กันได้คุยกับคนที่รักกันคุยกับคนที่เป็นครอบครัวกันดีกว่าที่จะไปคุยกับคนอื่นนะ สำหรับ สำหรับเรื่องที่คุณไม่ควรทำ นะครับไพ่บอกว่า ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยบอกว่าคุณไม่ควรจะลังเลไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรหรือในเรื่องอะไร หากคุณคิดทำอะไรอยู่เนี่ยคุณไม่ควรจะลังเลและไม่ควรจะคิดมากจนเกินไปจริงๆแล้วว่าสถานการณ์อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดก็ได้หรือเรื่องในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเสมอไปดังนั้นหากคุณมีความรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยก็อย่าเพิ่ง ไปวิตกกังวลกับมันมากให้มองดูรอบๆมองดูสถานการณ์รอบๆมองดูทรัพยากรที่คุณมีอยู่ มองดูสิ่งที่คนมีมองดูสิ่ง ต่างๆหรือคนที่อยู่รอบตัวคุณว่าตอนนี้เขาดีพอหรือยังเขาดีพอแล้วหรือสิ่งที่คุณมีมันมากพอหรือยังมันมากพอแล้วถ้ามันมากพอแล้วก็พอแล้ว เอ่อแล้วก็พยายามใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยมันยังบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะงั้นเราอย่าไปคาดหวังหรือไป จินตนาการถึงมันมากเกินไปมันจะทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายไพ่ Two of Cups หรือไพ่ Two Chalice เนี่ยไพ่สองถ้วยอืมไพ่ใบนี้หมายถึง การติดต่อสื่อสารหมายถึงการพบรักด้วยนะสำหรับคนโสดเนี่ยคนที่ไม่มีคู่เนี่ย คุณมีโอกาสที่ได้พบคนถูกใจนะแต่ว่าในตำแหน่งของไพ่ของความรักคุณขึ้นมาไม่ค่อยดีแสดงว่าในช่วงนี้คุณอาจจะต้องถ้าถ้ามีคนเข้ามาคุยคุณอาจจะคุยได้นะแต่ว่าต้องต้องดูให้ดีต้องเช็คให้ดีนิดนึงว่าเขาโอเคหรือเปล่า ส่วนคนที่มีคู่แล้วหรือคนที่มีแฟนแล้วแล้วมีปัญหากันกับแฟนตามไพ่ในตำแหน่งความรักที่ได้ไพ่แปดดาบเนี่ยบอกว่าความรักของคุณ ค่อนข้างอึดอัดในช่วงนี้ คุณต้องใช้เวลาอยู่กับคนรักของคุณให้มากขึ้นคุยกันให้มากขึ้นเอาใจเขามาใส่ใจเราค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆจา <coughs> ขออภัยครับถ้าเสียงหายเพราะว่าช่วงนี้ แอดมินไม่ค่อยสบายโอเคค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆทำความเข้าใจกัน เอาละครับมาสรุปกันเลยไพ่บอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเออคุณคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยคุณค่อนข้างจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากจนไม่ใส่ใจคนรอบข้างหรือความรู้สึกของคนรอบข้างเลยแล้วคุณชอบเอาชนะคนอื่นมากเกินไปเนี่ยคือมันจะทำให้คนอื่น แบบว่า ไม่ชอบคุณหรือว่าถ้าถ้าเป็นคนที่รักคุณเนี่ยเขาก็จะเสียใจหรือคิดมากโดยเฉพาะถ้าเป็นคนรักกันที่มีปัญหากันเนี่ยคุณจะต้องพยายามใจเย็นลงนิดนึงลดอีโก้ของคุณแล้วก็เข้าไปคุยกัน ดีกว่าเพื่อที่จะได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้โดยเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินเนี่ยไม่มีปัญหาไปได้ดีแต่ในเรื่องความรักเนี่ยมีปัญหาอยู่ที่มีปัญหาอยู่ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆคุยกันค่อยๆสื่อสารกันเพราะไพ่ทั้งหมดที่บอกไว้นั้นเนี่ยบอกว่าคุณเนี่ยเนี่ยค่อนข้างเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เนี่ย ปัญหาความรักมีปัญหาแต่ว่าไม่คุยกันไม่ไม่เคลียร์ปัญหากัน แถมยังเป็นคนที่ลังเลด้วยยังไม่มั่นคงอารมณ์แปรปรวน นะดังนั้นแนวทางในการแก้ไขปัญหาคือการหันหน้าเข้าหากันกลับมาคุยกันหาวิธีแก้ไขปัญหาร่วมกันและใช้เวลาด้วยกันเพื่อให้มีโมเมนต์ที่ดีความรักก็จะได้มีความสุข โอเคครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้คนที่เลือกไพ่กองนี้กองที่สามนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักก็หากคุณกำลังมีปัญหาอยู่ช่วงนี้ก็ขอให้คุณพบกับทางออกที่ดีสามารถผ่านพ้นปัญหาในช่วงนี้ไปได้และสำหรับใครที่มาชมคลิปนี้แล้วมีคอมเมนต์หรือความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืม ก็อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปนี้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ The White Tarot ด้วยนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาด ในการรับชมคลิปในการทำนายดวงในคลิปหน้าด้วยครับขอบคุณครับ